ก็เช็คชิที่นะลงแบบนิ่มๆนะถ้าเกจัดเองฮะเร้อยยี่ส nguyên thì ngà nè đi tiệm mà này chú viên đây quá đi sẽ nhắn nim rồi hả tôi kìa nghe sao anh bà... chú với đi đi ra rồi đi kìa vào ơi bà... là... bà... cho cái này mình bảo Hả? Nhiều vào Bày đi anh Vào rưỡi xịt nữa Rưỡi than nhiều vào น้าประพาดตงนาจะโยกไส้จยโยกไส้โอ้ฝากแกใส่สวัสดครับโอ้น้าน้าน้าต้เบียตางเลยอะไรเลือลุกเตียวิ่นตันวิลตันรกกีรกกี แรงจัดทั้งนั้นโอ้ยมสีสายเก่าขนั้นนีะ้ดูด้วยด้นนะนี่เราหาะในช่างฮนะทำงานอยู่อยู่ห้วงสำราญะน,น,นในช่างวันนี้วันเสาร์ก็มาขับอย่างฮะี้

ดูครับ ex 1 2 0เนี่ยเติมน้ำมันนะก็เปลี่ยนโซ่มาใหม่ครับพอเก็ต์นะตัวเดินใหม่โอ้ทีมงานอยู่ทีมงานเตรียมรถเลยกูช่วยเตรียมรถเลยครีบยากยากนี่